ชมก็อยู่ช่อง Pepper Channel เนาะ จริงๆผมเราวาดได้แค่นี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ผมกำลังเพิ่มเติมรูปภาพให้ดูสวยเนาะหลังจากขาดไปนานเพราะว่าเนื่องจากไปทำเกมแม่ชีอยู่ยาวเนาะ เดี๋ยวผมเล่นไอ้วาดรูปนี้ สักพักเดี๋ยวผมจะได้รีบไปเล่นเกม YouTube เกมแม่ชีเนาะ ผมจะมาบอกอย่างหนึ่งว่า วันเพ็ญสวีเดนนี่ คุณป้าวันเพ็ญสวีเดนนี่คือต้นแบบของการ ใช้คำรุนแรงให้ผมเลยเพราะว่า จริงๆเอานิสัยคุณตามาใช้เนาะเพราะว่าแบบ ทั้งคุณป้าวันเพ็ญกับคุณ ตาของผมเนี่ย ล้วนแต่มีลักษณะเสียงอะความดุดันอะเหมือนกันทั้งคู่เลย ก็เลยเอามาผสมเสียงกัน งั้นผมก็เลยรูปมีลักษณะดุ อย่างรุนแรง แต่ทางแก้มันก็คือ ห้ามให้ใครทำ ให้เขาเด็ดขาด เนาะ เดี๋ยวผมจะพูดสัมภาษณ์เรื่องที่ว่า ใครมันชอบแกล้งผมบ้าง ผมจะบอกว่าผมจะบอกตรงๆด้วยเอาตรงๆเลยนะว่า ผมเป็นคนเกลียดคนแกล้งมาก เกลียดความ ถูกกดบังคับกดขี่ด้วย อย่างแรกเลยก็คือเพื่อนผมที่เป็นเพื่อนสนิทนะ เนี่ยประจำเลยนะแกล้งบ่อยมาก มากโดนขู่มาหลายรอบก็ไม่ เคยกลัว แม้กระทั่งบอกว่ามึงเคยไม่ร้องไห้มึง เคยร้องไห้ด้วยไง มันก็ทำเป็นเฉยไม่สนอะไรเลย ทำเป็นเฉยไม่สนอะไรเลย แล้วแบบนี้มึงจะเกิดทำหาพ่องสิ นี่ผมก็เลยด่าในใจว่ามึงจะแล้วอย่างนี้มึงจะเกิดทำหาพ่องสิ นี่มึงก็ซื่อบื้อเกินไปแล้วอีไป ไม่หา แต่ไอ้มังกรนะไอ้เป็นเพื่อนผมมันนะที่เป็นไอ้หัว เกิดก่อนผมมันนะ เป็นปีเดียวกันนะแต่ว่าเกิดคนละวันคนละเดือนแค่นั้นเอง คนละช่วงเวลาด้วย มันบอกว่า กูก็ไม่เชื่อหรอกว่ามึง รู้ได้ยังไงแล้วมึงรู้ได้ไงว่ามึง ว่ากูเคยร้องไห้ กูก็เคยมีตา ไงมึงคิดว่ากูตาบอดหรือ ผมก็ว่าอย่างเงี้ย คือเอาเข้าจริงนะผมจำไม่ได้ว่าตัวเองด่าว่าอะไรเพราะว่า ด่าไปแล้วก็ไม่มีความว่าจะคิดอะไรเลย ไม่ได้หัวอะไรสักอย่าง คือไม่ได้คิดหัวไว้สักอย่างเลย ว่า เนี่ยกูด่าใคร กูด่าเรื่องอะไรวะไม่เคยได้คิดหัวไว้เลยเพราะว่า ก็นั่นแหละไม่มีใครหรอกอยากจะมาคิดแบบเรื่องพวกนั้น นั่นจริงไหมล่ะ โอเค เดี๋ยววาดรูปต่อ แล้วก็ระหว่างวาดรูปเดี๋ยวจะช่วย อธิบายให้ฟังเนาะ จะมาช่วยอธิบายเรื่องไอ้เพื่อนคนนั้นให้ฟังว่า มันเคยแกล้งอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดถามว่าผมเคยถูกแกล้งแรงรุนแรงไหม ถูกครับ ถูกแกล้งแรงๆมากด้วย เผลอๆจะแกล้ง หลายเท่าด้วย อย่างที่เคยมีข่าวสัมภาษณ์ว่ามีเด็กฆ่าตัวตายเพราะว่าถูกเพื่อนไม่ ขนาดเขาอยากจะแบบทำความสะอาดเวรน่ะก็ไม่มีใครแบบไม่ทำก็เลยคิดว่า นี่ไงกูก็ต้องแบบยังไงกูก็ตายอยู่ดีเพราะว่า ยังไงจ้างกูก็ไม่ก็เขียนจดหมายด้วยนะว่าผมไม่ทนต่อไปแล้ว ขอตายก่อนดีกว่า นะไม่ต้องมาทนทุกข์แบบนี้ ผมก็เลยคิดสั้นฆ่าตัวตายเห็นไหม เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหม ไม่ว่าจะบูลลี่หรือว่าการ ล้อว่า ไอ้คนนั้นเป็นเด็กอ้วนนี่นะโอ้ย เว้ยกูขอเถอะกูไม่มีใครไม่อยากมี ไม่อยากให้ใครมาแบบว่าผมว่า มาล้อแบบเนี้ยมันไม่ถูกนะ เดี๋ยวตัด เอาเข้าจริงนะผมเชื่อ อย่าง มนุษย์อย่างคุณป้าแบบ ป้าเลยวะ คุณป้าวันเพ็ญสวีเดนมากตรงที่ว่า คำพูดอย่างเช่นว่า พระเจ้าอยู่หัวกับพระราชินีเนี่ยมันแบบถูกแบบลงโทษด้วยการแบบคลานอย่างเงี้ย ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ก็ยังไม่ค่อยมีใครหลักฐานแบบนั้นชัดเจนเท่าไหร่เนาะ แต่ผมก็เชื่อแล้วว่า ยังไง อย่าง ป้าวันเพ็ญสวีเดนเนี่ยยังไงก็เป็นคนแบบพูดแบบ นั้นถูกต้องเสมออยู่แล้ว ไม่มีทางผมจะเปลี่ยนใจมันเขาง่ายๆหรอกเพราะว่า ยังไงจ้างผมก็ไม่เป็นแบบนั้นอยู่แล้ว แล้วไงคือมันแบบ ไม่อยากให้ใครมาทำแบบนี้ แล้วจะมาแจ้งอีกรอบนึงว่า ผมจะไม่ชอบผมไม่อยากให้ใครมาแกล้งผมแบบนั้นนะ เพราะว่ามันแกล้งแล้วมันไม่สบายใจอะทุกคนเชื่อไหม คือ ไม่มีใครหรอกว่าแกล้งแล้วมันสนุกไม่มีใครคิดแบบนั้นเลย เพราะ ไม่มีใครกล้าคิดอย่างนั้นหรอกเพราะว่า มีแต่พวกที่ชอบแกล้งกันล่ะ ที่มันจะคิดท่านั้น แต่สุดท้ายมันก็แบบยังไงก็โดนผลมันกลับ ย้อนคืนมันมา อย่างที่ว่าทำอะไรก็ต้องถูกย้อนมันกลับให้มันหาเหมือนเดิม แต่ไม่มีสิ่งอะไรหยุดยั้งมันได้ไง จริงๆ ก็เช่นเดียวกับผมที่ว่า ผมเป็นพวกไอ้ลูกพวกมนุษย์เด็กที่แบบ ไม่สามารถควบคุมอารมณ์แล้วก็ถือว่าเป็นเด็กที่จิตไม่ได้ค่อยปกติเท่าไหร่ อย่างที่จะเป็นเพราะว่า ยิ่งทำมันเหมือนยิ่งแย่กว่าเดิมนะทุกคน แต่วิธีวาดรูปนะไม่เป็นไร เพราะว่ามันเนี่ยช่วยเสริมจินตนาการเห็นไหมทุกคน ครึ่งทางแล้วเนี่ย โอ้โห ดูสีทองเลย โอ้ย สีทอง อะไรจะมาตอนนี้ นี่กันวะเนี่ยฮะ นั่นสิ นี่เห็นไหม ดูสิทุกคน มันจะมาเลยตรงนั้นแล้ว แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณอยากจะแกล้งผมเนี่ย ผมให้คุณคิดใหม่อีกรอบนะ ถ้าอยากจะแกล้ง ถ้าคุณอยากแกล้งผมแบบนั้นจริงตรงๆเนี่ย คุณลองถามผมก่อนว่า คุณอยากแกล้งเพราะเหตุอะไร คุณต้องถามแบบนี้ไว้ ไม่งั้นคุณอาจจะถูก ผมเล่นงานกลับคืนมันได้ เพราะว่า โอกาสที่จะถูกผมเล่นงานนี่ถือว่าลิบลิ่วมาก มากด้วย แล้วผมก็วิธีการเก่งก็คือเก่งทุกอย่าง เก่งทุกแขนงด้วย แล้วก็วิชาศิลปะเนี่ยไม่มี ใครอยากล้มผมได้หรอกนะ ไม่มีใครจะคิดแบบนั้นหรอก เพราะว่าในกลุ่มของผมเนี่ยไม่มีใครอยากวาดรูปสักคนหรอก เชื่อผม ยังไงก็ไม่มีใครอยากวาด เพราะมันทำให้น่าเบื่อ แต่ผมตรงข้ามกับพวกมันเลยก็คือ มันไม่เคยทำให้ผมน่าเบื่อสักนิดเดียว เพียงแต่ว่าตัวเองแบบ ไม่ค่อยคิดไม่ค่อยออกว่าตัวเองจะวาดอะไรดีเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยได้วาด มันนานๆเท่าไหร่ก็เลย ขออภัยในที่นี้ด้วยว่า ตัวเองอะวาดไม่ค่อย แบบไม่ค่อยได้แบบว่า บ่อยเท่าไหร่เนาะ ก็จะพยายามวาดให้บ่อยขึ้น เล่นเกมให้มันก็จะช่วยเสริมอีกรอบหนึ่งเนาะ มากลับเข้าเรื่องที่วาดต่อนั่นต่อ ซึ่งถ้าเป็นแบบถามว่าผมเกลียดใครในนี้ที่สุดนะ รับรองเลยว่าผมเกลียดคนที่ชอบแกล้ง อย่างมังกรเนี่ยผมเกลียดที่สุดเลยเพราะว่า กาดมันบอกว่าเยี่ยมตลอดทุกครั้งอ่ะอุตส่าห์เยี่ยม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 พูดติดปากอ่ะ พูดติดปากแต่ดันไม่ทำ ที่มันปากพูดนะคือปากพร่อยไปเลยนะ หมอ ปลาหมอตายเพราะปาก เหมือนปลาหมอตายเพราะปาก แต่ผมเป็นไหมบอกเลยว่ามันเคยมีอยู่บ้างแหละก็ไม่ แต่ผมลืมไปแล้วว่าเคยเป็นหรือไม่เป็นหรือเปล่าเพราะว่าลืมไปหมดแล้วแหละว่า ได้ไง นะ โอ้โหดูดาวเสาร์ตอนนี้สิ ดาวเสาร์ทำไมเป็นสีแบบโทนนี้วะ <laughs> ไม่เอ้ยสีมันเป็นแบบนี้ได้ไงวะเนี่ย มา ยูเรนัสดาวยูเรนัส ทุกคนตอนนี้ผมระบายสีดาวพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะเอาอุปกรณ์มาแบบนี้ เพื่อมาระบายดาว อันนี้ผมระบายดาวพลูโตเนี่ยโทนสีจะเป็นแบบนี้ โอเคนะ โอเคดาว ได้เรียบร้อยแล้ว เหลือแค่อย่างเดียวคือลิควิดหายไปไหนไม่รู้ นี่เราระบายพระเจ้าอยู่ในท่ามกลางก็ ก้อนฝุ่นที่เท่าที่ เผาตัวของพระเจ้าที่ มาเผาเนี่ยมันเป็นบรรจุพระอุรังคธาตุนะ อันนี้ก็จะระบายดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยระบายยังไง ดาวพุธก็จะระบายเหมือนพระจันทร์นิดนึงก็ตรงที่มันสีขาว แต่ว่า ดาวพุธเนี่ย มันอยู่ใกล้พระอาทิตย์มาก ก็เลยเรียกฉายามันว่าไอ้เตาไฟแช่แข็ง <laughs> มันก็ตลกบ้างแหละว่าเตา แต่นี่คือความหมายคืออะไร บางคนมา อ้าว นี่มันดาวพุธนี่หวะ ผมก็เลยงงว่า อ้าว แล้วดาวพุธทำไมมันได้ฉายานี้วะ ผมก็เลยเซิร์ชหาดู แม่งเอ้ย มันโดนใกล้พระอาทิตย์ก็เลยเรียกว่าเตาไฟแช่แข็งซะงั้น แต่เอาเถอะ ไม่ต้องมาดราม่าผมหรอกว่าทำไมมันจะเป็นแบบนั้นวะ ไม่ต้องดราม่าผมก็คือแบบ มันก็จะธรรมดาของ เขานั่นแหละ ที่เขาแบบว่า เป็นฉายาแบบนั้น คือมันฉายาทางการของเขาแล้วเนาะ โอเค นี่เห็นไหม ดูหน้าแรกก็สวยแล้ว ตอนนี้ไหม ดูตอน เอาตั้งขึ้นดู เห็นไหม ดูสิ เป็นไง สวยปะ ถ้าสวยก็กดไลค์เนาะ ถ้าไม่สวยก็ dislike เลย <laughs> dislike เนาะ โอเค งั้นเราจะลองวาดธรรมจักร ระบายธรรมจักร แล้วก็ถือ แล้วก็ระบาย งูแล้วกันเนาะ ระบายงูด้วย ธรรมจักรเนี่ยควรจะเป็นสีแบบนี้ ธรรมจักรควรเป็นสีแบบนี้ก่อน นี่สีแบบนี้ โอเคนะ เข้าใจนะว่าสีมันจะต้องเป็นแบบนี้ เข้าใจนะว่าช่วงนี้มันสีมันจะออกแบบดู ไงให้เข้าท่า เออ เป็นไงทุกคน เป็นไงสี ทู่ไหมทีเนี้ย ตอนนี้มันทู่ไปเลยเห็นไหม ดู พอสีทู่มันไม่สวยเลยเห็นไหม เห็นไหมทุกคน พอสีมันทู่มันไม่สวยเลย พอสีมันแบบเป็นแบบนี้มันคือทู่ไปหมดนะ เห็นไหม เชื่อไหมบอกแล้วว่าสีมันทู่ นะ ระบายตรงนี้สีเหลืองอันนี้ นี่ตรงซีก ตรง ไอ้ตรงกำที่เป็นแบบ ตรงเนี้ยกำจักร ส่วนกำของดวงจักร โอเค อันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของหยินหยาง สัญลักษณ์หยินหยางก็จะเป็น แล้วผมไม่มั่นใจว่าอันไหน อันไหนคือหยาง อันนี้พอจะเป็นหยินไหม อันนี้ใช่แน่ๆ โอเค เดี๋ยว เหมือนไหมทุกคน ถ้าบอกเหมือนก็คอมเมนต์ด้วย แต่ว่าไอ้ตรงนี้ลืมไปว่ามันต้องเติมนี้ลงไป ลืมไปว่า ลืมขออภัยด้วยเพราะว่าตัวเองลืม เห็นเนาะ โอเค ระบายธรรมจักรต่อ โอเค แล้วก็ระบายธรรมจักรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอาสีส้มมาพยายามหาสี ส้มเอาเป็นสีมาร์กเนาะ สีมาร์กสวยกว่า โอเค ไม่ต้องถามถึงว่าสีมาร์กอันนี้ซื้อมาจากที่ไหนก็มาซื้อจากร้านสะดวกซื้อนั่นแหละครับ ราคาที่ผมจะตั้งให้ก็คือ ราคามันจะประมาณนี่เห็นไหมทุกคนเห็นดูนี่ 30 บาท ไปซื้อร้านไหน ไม่ถ้าเป็นร้านของใกล้บ้านเนี่ยอาจจะราคาต่างกันหน่อยเพราะว่า บางทีคนเจ้าของร้านเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการเพิ่มราคานิดนึงเพื่อให้แบบเงินทุนตัวเองเยอะหน่อย ทุกคนก็ไม่ต้องไปคิดมากหรอกว่าทำไม คุณพ่อค้าแม่ค้าทำไมต้องเพิ่มราคาอย่างนี้ คือมันมี2สาเหตุก็คือสาเหตุแรกก็คือเพื่อเพิ่ม รายได้ของพ่อค้า แม่ค้า พ่อค้าแม่ขายหรืออันที่สองก็มาจากว่า หรืออันที่สองก็คือ เขาจะเรียกว่าอะไรนะ หรืออันที่สองก็คือมันเกิดมาจากมันขาดแคลนทุกคน ต้องเข้าใจนะเพราะว่ามันก็ต้องขาดแคลนนั่นแหละเพราะว่า มันก็แบบมันก็ขาดแคลนกันอยู่แล้ว แหละเนาะ ว่าถ้าแล้วพี่จะ ระบายพวกกาแล็กซี่ซะเมื่อไหร่ล่ะ ก็จะระบายช่วง วันไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันจะวันไหนเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ทำนายแบบแม่นยำขนาดนั้นว่า มันต้องระบายวันนั้นวันนี้นะมันก็ไม่เสมอไปเนาะทุกคน ก็เชื่อหน่อยเพราะว่าแบบบางทีมันก็ไม่เสมอไปกันทั้งหมดหรอก เชื่อผมยังไงก็ไม่มี ใครทำนายแม่นขนาดนั้น ไม่ได้ทำนายแม่นถึงเหมือนจับวางอะไรเลย อันนี้รูปภาพหินก็จะไประบายวันพรุ่งนี้อะเนาะ โอเค เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับวันนี้ ภาพวาดแบบนี้ ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บ